ทุกอย่างของบ้านเราเนี่ยดีไม่แพ้ต่างประเทศนะครับ อยู่ที่เราจะเอามาแปลงเอามาดัดยังไงให้มันเหมาะสมกับรสชาติของเรา เราเป็นตัวของเราเองให้ดีที่สุดก่อนนะครับ เราพยายามจะชูรสในสิ่งวัตถุดิบที่ดีที่สุดของประเทศของเรา ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะครับ ออกมาเป็นจานได้เนี่ยผมว่าสมบูรณ์ในความคิดของผม สมบูรณ์กับลูกค้าด้วย แล้วก็ช่วยตอบโจทย์ผมในเรื่องให้ช่วยต้นน้ำได้ด้วยนะ เพราะงั้นจริงๆการมาทริปในแต่ละที่ของ Chef x Journey นี้นะครับ เราได้รู้จักคนในพื้นที่จริงๆ ซึ่งเราก็อยากจะทำเรื่องนี้ให้คนอื่นได้เห็นในสิ่งที่ดีของแต่ละพื้นที่เขามี ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบผู้คนพืชผักสัตว์ทะเลสัตว์บกทุกอย่างนะครับ ว่าจริงๆแล้วเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองอาหารจริงๆนะครับ เพราะงั้นเนี่ยไปถึงต้นทางเนี่ยแล้วเราจะได้สิ่งที่ดีๆไม่แพ้ของต่างประเทศเขานะครับ